ครับครับสวัสดี เอฟ ซี งามๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมรับฟังอยู่นะครับก็เป็น แนวทาง วิเคราะห์ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมดปั่นมีเฮ Channel นะครับ นำข้อมูลของ สำนักเด็ดมาแล้วนะครับเป็นของ บ้านไร่เมืองบ้านไผ่เมืองพลนะครับก็มีเลขประมูลนะครับ เลข รับผลพูนทวีนะครับเป็นสถิติขึ้นมาใหม่แล้วนะครับเป็น เลขของอาม่าให้ลาภนะครับก็เอามา เริ่ม เรื่องกันเป็น นโยบายของช่องนะครับคำเตือนเป็นแนวทางนะครับซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับก็ มานะครับเจ้าแรกเป็นของลาภผลพูนทวีศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับก็ให้เลขมาค่อนข้าง เยอะนะครับแต่เป็นเลขที่น่าติดตามอยู่นะครับเพราะว่างวดที่แล้วก็ ไม่เข้านะครับเพราะว่าเลขมันเคลื่อนนะครับ เห็นมีข่าวว่าจะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้จะไม่ไปออกสัญจรนะครับ ยับยั้งการแพร่กระจายของ เชื้อโควิดนะครับก็ออกที่เดิมนะครับยืนยันนะครับไม่ออก สัญจรนะครับในงวด หนึ่งมิถุนายนนะครับศิษย์หลวงพ่อเนื่องให้อะไรนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชมเลขตัวเลขค่อนข้างเยอะนะครับ มีเด่นสี่เด่นห้าเด่นเก้านะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เจ็ดนะครับเป็นแนวทางไปเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ถ้าจับตัวเด่นก็จะมีเจ็ดนะครับ สาม หนึ่งนะครับ หลักสิบนะครับ นะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ก็เป็นแนวทางมาดูเลขที่ ที่น่าติดตามของสถิติของ เลขชนะการประมูลกองฉลากนะครับที่ ให้มางวดที่แล้วนะครับเด่นเก้านะครับชนะเลขชนะการประมูลให้เก้านะครับ งวดนี้เลขชนะการประมูลให้สามนะครับ ให้สามนะครับชุดสามตัวสองตัวนะครับ ก็ยังเป็นเลขที่น่าตามนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ดูช่องผมอยู่นะครับก็น่าติดตามนะครับ ให้มามีศูนย์ สี่ สามนะครับ เลขวันจันทร์นะครับจะมีสามมีสี่นะครับ ก็หก สอง สามนะครับ แล้วก็แปด หก สาม สอง สาม สี่ สาม หกสาม นะครับเป็นเลขที่สวยงามพระรามแปดนะครับ บรรดา เอฟ ซี ที่ตามหาเลขเด็ดก็จดไว้นะครับ เดี๋ยวเจ้านี้จะเอาไปเทียบกับเลขที่ หนุ่มตาคลีนะครับว่ามันจะตรงกันไหมนะครับงวดนี้ก็ รอ เลขดับของ เลข วิ่งของ พี่หม่ำนะครับก็ เข้าไป เข้าทุกงวดนะครับเลขวิ่งของ ซุปเปอร์หม่ำนะครับก็รอคอยวันหวยออกด้วยนะครับจะมา เหมือน เอฟ ซี ทุกท่านที่ครับที่เคยติดตามช่องผมจะรู้ว่า เลขที่นำมาเสนอนั้นเป็น ข้อมูลจริงนะครับไม่ใช่เท็จนะครับ ครับก็มาดู แนวทางของ บ้านไผ่เมืองพลคนขอนแก่นนะครับก็ เอาสถิติที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ งวดเมื่อกี้นี้ไม่เข้านะครับก็ เรามาตามกันต่อนะครับก็ อาจารย์ท่านก็ให้ถูกมาหลายงวดแล้วนะครับเว้นสักงวดก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า งวดที่เราประเดิมกัน สิบหกพฤษภานั้นไม่รู้ว่ามันจะออกอะไรครับก็ ทุกท่านอาจจะ ถูกไปบางคนอาจจะไม่ยังไม่ถูกนะครับ เรามาวิเคราะห์กันต่อมาตามกันต่อนะครับ อ่านะครับงวดที่แล้วให้มานะครับ นะครับก็ไม่มี เก้าศูนย์อยู่นะครับเก้าหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่า มันศูนย์มันไปอยู่หน้านะครับศูนย์ เก้าห้านะครับก็ ผิดพลาดไปนะครับไม่มีห้าก็เอาใหม่นะครับเข้าแค่ตัวเดียวนะครับหลักเก้า ก็ เรามาดูงวดใหม่มาแล้วนะครับ ให้มาหนึ่งศูนย์ สองศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งสามสองสามหนึ่งสี่สองสี่ แล้วก็มี หนึ่งเก้าสองเก้านะครับเลขที่ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดชุดนะครับแปดชุดนี้ก็ พิจารณากันได้นะครับนำไปวิเคราะห์กัน ลงลงให้เร็วทุกท่านอาจจะลืมก็ได้นะครับเพราะว่าจดไว้นะครับ เอาไว้เทียบกับสำนักที่แม่นๆนะครับ เว้นงวดหนึ่งอาจจะคืนมาก็ได้เรามาลุ้นกันในวันที่หนึ่ง มิถุนาคมนี้นะครับว่า เลขของบ้านไผ่เมืองพลจะเข้าต่อเนื่องหรือจะหลุดต่อเนื่องนะครับ หรือจะเว้นให้งวดหนึ่งหรือจะเข้าอีกงวด ครับจะกลับคืนมาได้ไหมนะครับก็ท่านก็ให้ถูกมาเยอะแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูแนวทางของผัดไปนะครับเรามาดูแนวทางของ คนบ้าหวยนะครับเลขค่อนข้าง จะ ตรงกันนะครับ เลขค่อนข้างจะตรงกันกับ เลขประมูลนะครับ เด่นสี่เด่นสาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สามนะครับ หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สี่นะครับสองตัวหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่นะครับ ตัวเล็กนะครับก็จะมี สี่ศูนย์สามศูนย์นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะครับก็เอาไว้ พิจารณากันนะครับ แต่ เลขกำลังวันอิทธิเลขกำลังวันน่าจะมาสี่ รองสามนะครับวันจันทร์นะครับ ก็วิเคราะห์กันไปตาม ข้อมูลนะครับที่ได้มา ก็น่าจะ เรามาดู เจ้านี้นะครับของจอมยศหญิงนะครับจอมยุทธคนสวยหญิงของเรานะครับก็เงียบไปงวดที่แล้วนะครับ วันนี้ก็มาตรงกันอีกแล้วนะครับสาม สามสำนักแล้วนะครับเลขชนกันนะครับ ก็มี ลักษณะให้หวยพวงมานะครับก็มีเด่นสุด ติ๊กติ๊กติ๊กลงมาก็จะมีสามหกศูนย์สี่ ให้เด่นสุดก็คือตัวที่มาร์กสีนะครับ อ่านะครับแล้วก็ก็มีนะครับเดี๋ยวให้ดู ชัดให้ใหญ่ขึ้นนะครับ นะครับหก สี่สาม หกสี่ศูนย์อ่าตัวรองก็จะมีสามศูนย์สี่ สามศูนย์หก สามหกศูนย์อ่าสองตัวมี สี่ศูนย์นะครับศูนย์สี่นะครับ เจ็ด สี่ศูนย์ อ่าศูนย์เจ็ดสี่นะครับ เลขที่เน้นนะครับก็จะมีสี่ศูนย์ สี่สามนะครับงวดนี้นะครับ มาลุ้นกันว่าจะมีไหมใน หนึ่งในสาม หนึ่งในสองกันนะครับ เรามาดูเลขนิตยสารของอาม่านะครับที่ให้มา ก่อนเพื่อนแล้วนะครับ เลขเด่นสุดนะครับชุดสองตัวนะครับก็มีห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวนะครับที่ออกบ่อยนะครับ ก็จะมี สี่ห้าสอง สี่เจ็ดสองนะครับ นะครับ ชุด สามตัวสองตัวนี่เคยออกสามตัวมาแล้วนะครับ สองตัวสามตัวก็เคยเข้าบ่อยนะครับ ส่วนเลขที่เด่นนะครับเคยเข้าบ่อยเหมือนกัน ชุดรองในช่องที่เขา จับคู่ให้ก็มีห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้า เจ็ดสอง เจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่ ห้าสาม ห้าแปด ห้าหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่งนะครับ ก็เป็นแนวทางกันแล้วครับ สรุปกันในงวดมิหนึ่งมิถุนาก็จะมีของเลขประมูลนะครับ เลขชนะการประมูลกองฉลากนะครับ ก็สิทธิ์หลวงพ่อเนื่องนะครับที่ให้มานะครับ แล้วก็จะมี บ้านไผ่เมืองพลนะครับคนขอนแก่นนะครับ ที่ มีสามสำนักนะครับที่มาเสนอกันเลขเด็ดในวันนี้นะครับก็คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับสวัสดีครับ